อีกไหม
มีอีกไหมครับมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
พี่อีกมีอีกไหมเนี่ยเอาเอาแบบตั้งแต่วงยังไม่ขึ้นเลยวะล่ะ
เออมันก็ต้องเอาแต่วงยังไม่ขึ้นเลยมันต้องวัดกันไปเลยว่าทีมไหน วัดกันไปเลย แบบไม่มีเปลี่ยนนะครับ
พี่หยีมีอีกไหมพี่หยี
Microphone muted.
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ภูขอบคุณมากครับสิบแปดเดือนแล้วขอบคุณมากๆนะครับ
Microphone activated.
แบบทายทีมไม่แต่ลายเครื่องบินเลยอะ นี่น้องยีบอกใครถึงแชมป์ยี่สิบ gift sub
เอ้ยเอาเมื่อกี้ผมถึงแล้วไงเอามาดิ
อะไรอะไรอะไรเกมใหม่เกมใหม่
จี บี แอลจี บี แอล จี บี แอล จี บี แอล
เกมใหม่
จี บี แอล จี บี แอล
ไม่ไม่กติกาของเราคือ
เกมใหม่เหรอ
ก่อนวงเราดูลายเครื่องบินได้
ก็เดี๋ยวก็
เราดูลายเครื่องบินก่อน
ดูอะไรเครื่องบินได้เหรอ
ก็
ใช่แต่
ก็เดาไปเลย
แต่ว่าก่อน อะไรมึงก็เรื่องของมึงอ่ะมึงทาย จี บี แอล ไปดิก็พวกกูจะดูลายเครื่องบินทำไมอ่ะ
จีบี จี บี แอล โนหนึ่งพี่ จี บี แอล โนหนึ่ง
เออนั่นก็เรื่องของมึง
นอนมันติ่งเฮเว่น
โอ้ยแล้วไม่มีคนลงด้วยโอ้โหอย่างนี้กูยืนเลย
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเพื่อน
กูยืนเลยกูยืนดูเลย
ยิงมาผมร้อยหมด
กูยืนเปิดดูเลย
คมอยู่คม
จะรีบเปิดทำไมมันเพิ่งจบไปเมื่อกี้มันคงกดห้องเลยมั้ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
จะฟาร์มก่อนว่าเฮ้ยจะจะดูหรือจะ
ไม่กัน
เออ
เล่น
เปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้
จะแข่งหรือจะคุยจะแข่งหรือจะคุย
เปิด เปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้
โอ้ยไม่กันไม่กลับฟาร์มเลยไง
ก็เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แบบได้ห้ากิฟซับมากกว่าที่
เออ
โธ่
นี่อีกนะพี่
จะเล่น จะเล่นหรือจะเล่นฮะโอ้โห
อะไรพูดอะไรอ่ะ
คูณหกเลยเหรอครับ
เอาเลือกเลยตอนนี้เหรอคือเลือกตอนนี้เลยเหรอคือแบบเลือกทีมมาเลยเหรอ
เฮ้ยห้ามดูอะไรเครื่องบินด้วยเหรอ ก็ไม่ได้ตึงซัมกึ่งอะไรหรอก
อ่าเลือกใครเลือกใครเลือกใครไอ้ไอ้น็อตเลือก จี บี จี บี แอล ใช่
จี บี แอล จี บี แอล
ดานาวา
อ่า ดานาวะโอ้ยสัตว์เอ้ย
ทำไมแมปอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมิลามาปะ
เจนจีเจนจีมีอีนังเกลพี่อีนังเกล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 
มิลามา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  มิลามา
เอ็นเกลเหรอ
มันมีมาสองอีนังเกลสองไงพี่
เดนเกลเหรอดานาวาลงไหนวะ
ลงยัด
ลงยาร์ด
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
เอาดีครับพี่พี่ดีครับพี่ละเปลี่ยนละ
เจนจีเจนจีพี่เจนจี
เดี๋ยวพี่ไม่มีไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณเจ้าฟุกด้วยนะครับหกเดือนแล้วขอบคุณมากครับ
จี บี แอล จี บี แอล
คนละโซน
ไอ้มันมีทีมมันมีทีมอะไรบ้างวะเดี๋ยวก่อนดูไป
เจนจีพี่
เชนจีสำหรับพี่แล้วแมปเขียวแม่งมัน
จอดล่างโกงโกงไงพี่เจนจีอ่ะ
ไม่ไม่
นาวีอ่ะพี่เดี๋ยวเอาปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบน้องชาย
นาวีเอาปะ
นาวี่อะไรคนละโซน
คูณหกเหลือสองอัน ไม่มีเขาทิ้งทิ้งไว้ให้หมด
เดี๋ยวนี้ขอดูก่อนมีทีมอะไรบ้าง
เฮ้ยทำทรงดึงเวลารอดูลายเครื่องบินแล้วเนี่ยเหลี่ยมเหรอ
อะไรก็มันยังไม่เริ่ม
เหลี่ยมจานเหลี่ยมจานนี่คุณแปดนะเหลี่ยมจาน
จี เอ็น แอล พี่เอา จี เอ็น แอล เลยมันที่หนึ่งตารางที่ที่หนึ่งตารางอยู่ตอนนี้
L
จี เอ็น แอล เลย
อะไรผมเอาละ
มึง จี บี แอล
อยากเปลี่ยนมากไม่ค่อย
ไม่มาไวยังอ่ะ
เออโดดแล้วโคตรไวเอามีลาม่าใครบอกเอียง
สับขาเฮเว่นแล้ว
เฮ้ย
เกี้ยววะ
อ้าว
นี่อ่ะการหลอก
อ๋อ
เอ้า มันมันแข่งสลับแมปแมปต่อแมปเลยเหรอ
นี่โดนเพื่อนผมหลอกไปดิไปยาโดนไปดิโดนไปดิ
อ๋
แล้วดานาวาลงไหนวะ
พี่พี่โดนไปดิโดนโดนโดนน้องรัก
อ
ไม่ดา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 วาสวยดาดาวาสวย
พี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
มาลงไหน
ไม่ไม่ไม่รู้
เอ้า ไอ้กายอะไรของมึงเนี่ย
อ๋
พี่พี่โดนไปดิโดนไปดิพี่พี่
ไม่เกมเกมแรกมิลามามันได้แต้มเยอะดาดาวา
อ
พี่พี่โดนน้องรักพี่หักเหลี่ยมไปดิพี่พี่
มันได้สิบมันได้สิบกว่าแต้มเลย
อะไรมึงพูดทำไมมึงพูดทำไม
พี่พี่โดนไปดิพี่พี่โดนไปดิโดนไปดิ
ไม่ตอนพีพียังไม่แทงนะยังไม่ใช่ยังไม่แทงยังยัง
อ๋อดา
เฮ้ย
ไม่บอก
นาวาลงชุม
ไปไหนอะคนยิงเนี่ย
ไหนไหน
สวยเลยดาดาวา
เอาไปกลางวงเลยก็ได้นะแขกเริ่มแล้ว
เฮ้ยรถมา
ตรงไหน อ้าวจอดยิงไปเลยดิ
อ่ะหมดละเฮียไม่ได้ทำอะไรเลย โดนเพื่อนโดนเรารักพี่หลอกไปดิพี่พี่ โดนหลอกไปดิเรารักพี่อ่ะ
เออวง
น้องชายรักพี่อ่ะจำได้เปล่าโหล
เฮ้ยแต่ดานาวากูสวยดานาวากูสวยดานาวากูสวย
โดนหลอกไปดิ
ได้ยูดานาวากูได้ยู
ไอ้กายมึงหลอกทำไม
โดนหลอกไปดิน้องรักหักเหลี่ยมไงเป็นไงอ่ะ
ไม่พี่
แม่งเอ้ย
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ถูกนัก
เป็นไงเป็นไงอ่ะฮะให้อภัยได้เหรอ
เออ
ให้อภัยยังอ่ะ
อ่ะก็คนไม่รู้ไม่ผิด จะให้พี่ไปลงโทษอะไรคนไม่รู้อ่ะ
โอเคพี่โอเค
จริง
โอเคขอโทษแล้วกันไหม
นี่ขนาดกูไม่ได้ stream มันเนี่ยแต่กูอยู่ในสมองกูโคตรแหลก
เออพี่
แหลกผมผมผมโคตรแหลก
เป็นไรวะ
พี่ก็แหลกเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยที่กูแหลกในเนี้ยในสโมกเนี่ย
พี่เบ็ดอะไรนะพี่เบ็ด จี เอ็น แอล เหรอ
เฮ้ยบนเขา
เฮ้ยคน
เอ่อ
หายแล้วไอ้น็อต
มา
J J L
โอ้
ไปขึ้นมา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 โอเค
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย กายอยากเก็บไม้ให้ผมได้สองหน่อย
เวียงเพื่อนเลือดไม่เต็มไม้ใจกู
ตอนกูหล่อจริงแล้วไม่ได้จอดเฮีย
กูถือระเบิดนะ
กึดกึดกึด
เกิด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 
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใครเขาล้มอยู่วะ ปล่อยตายได้นะตัวนั้นแหละ
เฮ้ยเอาให้กูวะ มาคุยกับเป้าตัวเองเมื่อกี้ตอนนี้ยิงไม่โดนนี่เดินยิงปืนโคตรโง่เลยโอ้น่าเบื่อว่ะ
เฮ้ยรถในรอท็อก
เฮ้ย อะไรละ
ล่วงนะมามามาแบบเนี้ย
อย่างนี้สักอย่าง
ยิงอยู่พยายามยิงอยู่
ไม่เห็นเลือดออกสักหยดเลย
เฮ้ยไม่คันนึงไม่คันนึงไม่คันนึงยิงยังดิ
ลายเดียวกันใช่ปะ
ไก่นะ
ขึ้นขึ้นเข่าไปขึ้นเข่าไป
ไม่ถึง
เฮ้ยไปไปไปบ้านไปไปบ้านอู่บ้านอู่ ตัวเดียวน่ะเพิ่มหนึ่งหนึ่งน้องไม่ไหว
ไปดูดิ
ก็มีคันหนึ่งก็เบิกตาดูดิ
ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮีย
เองข้าไม่ว่าพี่นั่นแหละจำจำคำเองไว้แล้ว มันมีสองคันไหนจำไว้
ไอ้ปุ๊บยิงที่ไหนตายอ่ะ
ใกล้ตัวนั้นแหละ
ไอ้ตัวเดียวตัวเดียวนะ
เพื่อนมันไปสามตัวเพื่อนมันขับไปสามมันจะดักปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอเนี่ยเจอรถคันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพื่อนมันให้เพื่อนมันน่าจะอยู่ตมปะ พี่ดูฮะ
ไอ้รถนี้คือรถตัวที่ผมยิง
ใช่ใช่รถแดงคือรถตัวเดียว
สีแดง อาจจะอยู่ต่อมอ
พอมันข้ามสะพานแล้ว ชั้นสองไม่โผล่แล้วครับ
ไม่ตมไม่อยู่
มันมีก็เอาแม่งเลย น่าจะบ้านอู่เปล่าพี่ที บอกแม่งเลยกายเพื่อนมีปะ
ไม่ไม่เห็นนะบ้านอู่
ไม่มีไม่มีเฮ้ยมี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 
ก็น่าจะมันน่ะหรอน่าจะมันน่ะหรอ
มีเหรอ เราอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ
โหเฮีย
เยดโน
โหดกันจังวะ
เยตาโด เฮ้ยมีคนยิงอยู่มีคนยิงอยู่บ้านนี้
กูแหลกมากไอ้เหี้ย
แล้วมีคนขับรถขึ้นเขาดุกมา กล้าขึ้นเขาดูกอย่างนั้นเหรอ
ขึ้นปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นสองสามตัวเลย
ฝั่งไหนพี่
อยู่ตรงกลางตรงกลางมาตรงนี้
ไปกูหาหมวกแบบ
ไอ้ตรงที่เป็นหลุมเป็นแอ่งอ่ะเปิบ
ปะ
แต่พี่เห็นหัวมาแล้วพี่เห็นหัวมาแล้วพี่สองตัว ไม่รับบึ้มตัวหนึ่งนะซื้อตัวรับบึ้มมาโคตรเจ็บ
มันน็อกปะ
ไอ้ขวาหน้าเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่
เอ้าเออมันน็อกมันน็อกเฉยเลยซ้ายผมอะ
แล้วมีบนเขาเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวตัวยิงปุ๊บจะล้มตัวยิงปุ๊บจะล้ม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 
ไม่ไม่ใช่เพื่อนมันพี่เป็ด
ซ้ายนี้มีตัวหนึ่งอยู่ในแอ่ง
ไปบนหัวไปเพิ่มเลย
อีกอีกตัวหนึงอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เอายิงให้ยิงให้ตัวหัวปุ๊บมายิงให้จะล้มจะล้มจะล้มนัดเดียว
โอ้มันให้กูคมจัง โอ้ยแบบนั้น
เอ้า เฮียไปขี่รถจิ๊บหนีเฉยเลย
จะไม่ให้กูโคตรคม
ปวดหัวเลยพี่เป็ด
ไอเด็กน่า จะด่ายังไงกับพวกแม่ง เฮ้ยคุณเซฟด้วยนะครับผม
ตัวเดิมน็อกนะ
ถูกเจอถูกเจอ
ไว้สองเดือนแล้วคุณครับ
ขวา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 
มันมีรถจิ๊บขึ้นมากูดักให้แบบ
ตรงไหน
ห้าพวกหก
โอเค
เอ้าวะ
เออกูก็ไดินเสียงแบบ ขึ้นแต่ไม่ชัวร์ว่ะ
เฮ้ย
เก็บกันเจอกัน
ชัวร์แล้วตอนนี้
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ชัวร์แล้ว
ได้ไม่มาอยู่ไกลเฮียมือกูไปกดโดนขี้ขวาไอ้สัตว์เอ้ยกูซูพื้นแล้วกูเดินเฉยเลย
มาละมาละมาละ ตรงเนินนี่นะพี่
กดชิปไม่แน่ใจว่ะน้อง
หน้ากูเลยเนี่ย
ไปดีกว่าถอยดีกว่า
เอ้ยมือกูกดเร็วไปหน่อยสัตว์ตายไปแล้วดำไปชิดหินกล้าแล้ว ติ๊กสี่แล้ว
อ่า โอเค
ตัวไกลทราบ กล้ากล้าจะโดนนะ
ไปขวาตัวหนึ่งพี่พี่
อ่า
ขวากายด้วยวะ
ขวา
เจอกี่เจอ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เจ็บมากแล้วกายยัดเลยได้มึงอะเจ็บแล้วกายเดี๋ยวยัดเลยเออได้หลังหินนะขวาไปเอามัน เออซ้ายเจอ
โดนโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด
เกิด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 
โอ้
หมดแล้วเหรอ
พี่อย่าสะดุ้ง
มา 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 มึงมา ยิงกูหลายรอบแล้วหลายเทื่อแล้ว มึงมา มา อ่ะมึงมา มึงจะหลบนะ
พี่เบลโคตรสวย
อ่ะมึงจะหลบนะ
พี่เสียงตัดทำไมอะพี่เป็ด
ก็มายิงเขาที่ปากกูเนี่ยกูพูดเหี้ยอะไรกัน มายิงอุดปากเลยมึงเอาเลยมึงเอาต่อเลยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เอาต่อเลยเอาต่อเลย
นี่ไหนในบ้านเหรอ
เออในบ้านบ้านซ้ายบ้านขวามีหมดเลย
เฮ้ยพี่พี่
เอ้ยพวกมันไม่มีหมวกสามเลยใช่ป่าวะ
ไม่เห็นมีสักบ้านเลย
แม่งยิงอุดปากกูเลยไอ้กาย ไม่อยู่ปากแตกเลย
มันไม่โผล่มามองผมเลยพี่
อักนะอัก
โอ้ยน็อตตายจบแล้วอักด้วย
ก็เหลือปกติไอ้ตัวนั้นที่จะตายอ่ะ แปลกไหน
เฮ้ย
เจอแล้ว
ปากโคตรแซ่บ แล้วสองตัวพี่เจนแล้ว
อะไรเหลือสี่เปิดไปดูเมื่อกี้อย่ามาหลอก กินข้าวนะครับไม่ได้กินหญ้า อ้าวที่นี่ใครเนี่ย
ขับรถไปทางพี่อะพี่เป็ด
เออ มีคนรอรับมันอยู่แล้วคนหนึ่งอะพี่ยิงมันลงมาเนี่ย
เขาหายไปไหนแล้ววะ
แน่หน้าพี่เนี่ย
บนสาย
เจ็บนะน่ามันเจ็บจัดเลยอะ
อ้าวแล้วใครเขารัดกูเนี่ย
เชียงขวาอยู่ไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยยิงใครวะ หมด
จอดตรงมาร์ค
Thank you สำหรับความช่วยเหลือน้องชาย
ทูเฮียทูเฮีย
วันดาววันดาว
มันมา
พี่ยิงล้มตรงนี้ตัวหนึ่งเพิ่ม
ไม่มากไม่มาก
มักมักหลังพี่อ่ะแต่พี่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหลังเข่าไปตบหัวมึงหรือเปล่านะ
อุ้ยมันเอาสไนยิงหัวไอ้สัตว์ โอเคโอเคพี่
ผมดูให้ผมดูให้
ที่พี่มาร์คพี่ยิงล้มไปตัวหนึ่งไก่ลองมันล้มขึ้นแบบขึ้นเข่าไปแล้วด้วยตัวหนึ่ง
เห็นเดิมเห็นเดิมเห็นเดิม อุ้ย โอ้สามหายเลยสัตว์
เฮ้ยมีคน
ไปหลังมาไกล
เออกูบอกแล้ว
หาละ
<laughs> พี่บอกแล้ว
ไอ้ใครอยู่ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ น่าจะชิดน่าจะชิด
ที่บนบนเขาสูงเลยตัวนึง
ไอทีมาร์ท
มันชิดมันชิดตัวนึง
เฮีย ร้านน้องกู
ตัวชิดไม่น็อกวะ
ตาย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตัว
ในสุดกูเจอตัวมึง
อ้อ เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวา
ใกล้มาใกล้มา ทำไมทำไม เย็ดโด
กึดกึด
โซชาร์ปจัด
มัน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 มีมาร์คสามตัวหนึ่งนะ ล่าสุด
เออมันมันมีคนเคาะมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยจอร์ดคอนอ่ะจอร์ดคอนเคาะมาแล้ว
โซชาร์ปโซตึงโอเคไปหนึ่งนะ
เป็ด วิ่งขึ้นมาช่วยหน่อย น่าจะมีคนน่าส่งคนเดินขึ้นมาแล้ว
เออ พี่เพิ่งฆ่าไอ้ทีมาให้เองอ่ะ
ยอดพี่
พี่สังหารมันให้ละ
โอ้ยเหี้ยดานาวาสวยเกิน ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
คิดไปแล้วบ้างเนี่ย
อ้าวก็
รถใครอ่ะอ๋อ
ก็บอกแล้ว
Microphone muted.
เอ็ม เค ปืนมันโหดปืนมันโกงต้องให้ยิงให้ดูอีกกี่รอบล่ะ
เจอใครเลยวะ
ถึงจะมั่นใจว่าให้ใช้ เอ็ม เค อ่ะเฮ้ย ก็ปืนมันโกงได้พูดกี่รอบได้ใช้กี่รอบมันโชว์ให้โชว์กี่รอบ ได้โชว์กี่รอบบอกสิ
Microphone activated.
พี่เป็ดระวังซ้ายขวาไม่เจอ
โอเค
ไม่เจอเลย
แต่ซ้ายพี่ก็ไม่เจอนะต้องว่าจับมันอยู่ใต้เท้าพี่อะท่านเปาอะ เจอกูหน่อยวะท่านเปาอะสัตว์เจอกูบอกชาวมาฮั่น
ตบนี่วะ
ไม่มีครับตรงนี้
หาสุนทองแป๊บ
เห็นแล้วแบบแบบเมื่อกี้ เอ้ยวิ่งขวาสุดตัวหนึ่งตรง mark เลย mark ฟ้า
ฟ้าฟ้าโอเค เฮ้ยมันเป็นบ้านนี้กับบ้านนี้ตีกันแล้วมั้ง น่าเหลือแค่นั้นแล้วมั้ง
แต่ข้างล่างมันเป็นงู
ของพี่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือเห็นเลยใช่ปะ
ใช่มันมันมันยิงมันยิงคนตายไปคนหนึ่ง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวกูตบเองกูจัดเองน้องตัวนี้
แต่นั่นแหละ
ไม่รู้มันคือตัว mark ฟ้าหรือเปล่ามันวิ่งมาจากฝั่งซ้ายอะ
โอ้โห ตาย มันเจ็บมากมีสองตัว
ไปชิว
เองก็รู้
อันน็อกไว้หนึ่ง
อยู่ล่างสุดเลยอะ
เอ้าพี่เป็ดสองตัวไปเนี่ยตัวหนึ่ง
ตัวท้าย
ต้องเบอร์ริวพรุ่งนี้เข้ามาแล้วดิ
ธรรมดาเนาะ
เฮีย
ฝึกทั้งคืนน่ะ ยิงทั้งวันน่ะ เฮ้ยจีนแอลกูตายไปแล้ว